GAGoAround ในทริปนี้จะพาทุกคนไปพิสูจน์ความกล้าท้าความสูงกันที่ภูผาม่านประเทศลาว เตรียมหัวใจให้พร้อม แล้วไปสัมผัสความสูงกันที่ The Rock Viewpoint นี่คืออีกหนึ่งพิกัดสำหรับสาย adventure ที่ไม่ควรพลาด ด้วยการโหนสลิงข้ามเขา ท่ามกลางทิวทัศน์ที่สวยงามอลังการแบบสุดลูกหูลูกตา การเดินบนเส้นทางสกายวอล์กที่จะทำให้ทุกคนตื่นเต้นจนใจสั่นแบบก้าวต่อก้าว รวมถึงการปีนหน้าผาที่ทั้งเหนื่อยและเสียว เริ่มต้นการเดินทางจากจังหวัดนครพนม ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 โดยการนำรถยนต์ส่วนตัวข้ามไปนะคะ ในเส้นทางนี้ควรขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะรถบรรทุกวิ่งกันเยอะมาก ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง เราก็จะได้พบจุดหมายของเรา The Rock Viewpoint ที่นี่คือสถานที่ที่รวมความตื่นเต้น ความท้าทาย และความสวยงามไว้ด้วยกัน ภูผาม่านตั้งอยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติบ้านนาหิน แขวงคำม่วน ภูมิประเทศโดยรอบ จะมีภูเขาหินปูนสูงชันอยู่ทั่วทั้งบริเวณ ลักษณะคล้ายเขามงกต มีชื่อเรียกในท้องถิ่นว่าหินหนามหน่อ
น่ากลัว น่ากลัวแล้วก็ร้อน
เติมพลังกายพลังใจกันก่อนที่ขอบใจเด้อ คาเฟ่บนยอดเขาที่มีวิวสวยสุดจึ้ง แล้วยังมีอาหารลาวแบบดั้งเดิม กาแฟและเบเกอรี่ รวมถึงเครื่องดื่มต่างๆในราคาที่ไม่แพงด้วยนะ เตรียมใจกันเรียบร้อยแล้ว ก็ไปลุยกันเลย โปรแกรม zipline ของที่นี่มีทั้งหมด 3 แบบ คือแบบ Full Day แบบ Half Day และที่ได้รับความนิยมที่สุดคือแบบไฮไลท์ ซึ่งเป็นโปรแกรมสำหรับมือใหม่แบบพวกเรา ใช้เวลาในการทำกิจกรรมต่างๆประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ราคาไม่รวมส่วนลดจะอยู่ที่ 30 ดอลลาร์ ถ้าหากใครซื้อพร้อมห้องพัก จะมีส่วนลดให้ 20% ด้วยนะคะ
เป็นเท่าไหร่นะครับราคา
เดี๋ยวให้คุณแนนเขาจ่ายตอนจบ
ปกติ 1,020เหลือ 816
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
816 บาท
ที่เราจองมาจะเป็นห้องพักแบบแคปซูลในราคา 1,200 บาท รวมอาหารเช้าแล้วนะคะ
เอาไงจ่ายเป็นเงินกีบเหรอ
จ่ายเป็นเงินกี่พอดีนะ
กีบคือกี่
แลกมาซะเยอะเลย
เอาเงินกีบมาก็จ่ายกีบเดียว
เห็นไหม
อืม
ตังค์มันจ่ายถูกกว่า
อืม
1548
ขั้นตอนการติดตั้งอุปกรณ์ safety ต่างๆ จะมีเจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือ และให้คำแนะนำอยู่ตลอดก่อนที่จะปล่อยเราออกไป มั่นใจในเรื่องความปลอดภัยได้เลยค่ะ
อาจารย์มีอะไรฝากถึงลูกถึงเมียไหมเป็นอะไรไปขึ้นมานี่สรุป
โอ้ทำให้แล้วทำให้แล้ว
ทำให้ใครให้คนไหน
ทำให้เมียทำให้ลูกกับเมีย
ให้คนไหน คนไหนครับ
มีคนเดียวครับ
เอาดีๆนะ
ยินดีต้อนรับสู่ The Rock View Point หรือว่าภูผาม่านของเรา เคยโหน zipline ปะยัง ครั้งแรกเนาะ ครั้งแรก ไปย้อนดอกดูแบบ ชื่นบานดี กิจกรรมของพวกเราก็จะมี zipline 5 จุดเนาะแล้วก็มีสะพานตะข่ายแมงมุม ก็จะมีปีนบันได แล้วก็มีเดินลงบนหิน ทุกจุดเรามีระบบ safety คือข้อห้ามตอนโหน zipline คือห้ามจับสายสลิง แล้วก็ระบบเบรกคือ staff เราหนึ่งคนรอ อยู่ตรงโน้นเรียบร้อยแล้วเนาะคือเขาจะเป็นคนเบรกให้ทำตัวแบบสบายๆ staff เราจะเป็นคนดึงเชือกมาให้อีกทีนะ
ฟังคำแนะนำต่างๆเรียบร้อย ก็ได้เวลาที่เราต้องไปเล่นกันจริงๆแล้ว บอกตรงๆเลยนะคะว่าตื่นเต้นมาก
น่ากลัว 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 พี่อย่าเพิ่งปล่อยนะเสียว ลงไปข้างล่างใช่ไหม
หน้ามา พร้อมไหม
ไม่พร้อม
ไปเลยครับ
บอสอย่าให้เสียชื่อเอฟซีป่ะ
เสียวอ่ะ
พี่คะพี่คะโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลัวกลัวกลัว
เดี๋ยวรอก่อนเด้อ
น่าจะล็อกได้ค่ะ เอาดีๆ
พร้อมไหม
ไม่
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะ
หนึ่ง
เฮ้ยเราต้องไปอะไรเหรอ
สอง สาม
เฮ้ยจริง นี่ จริงเหรอ จริงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงจุดเริ่มต้นจะเป็นจุดที่ยาวที่สุด มีระยะทางประมาณเกือบ 500 เมตรเลยนะทุกคน ตอนที่ไหลไปตามสายสลิงคือเสียวมากๆ เหมือนเรากำลังบินอยู่บนฟ้าจริงๆเลยนะ มองวิวรอบๆได้ 360 องศา บอกตามตรงว่ามันทั้งสวยทั้งน่ากลัวในเวลาเดียวกันเลยค่ะ ยิ่งตอนมองไปเห็นพื้นด้านล่าง บอกเลยหัวใจจะวายเลยจ้า การที่เราได้เล่น zipline ตอนแรกก็รู้สึกกลัวมากๆ แต่พอเราถึงจุดหมาย มันกลายเป็นความสนุกและความประทับใจ สุดยอดมากๆ เป็นการก้าวข้ามความกลัวของตัวเองที่ต้องมาลองกันสักครั้งนะคะ
กลัว
เป็นไงแพลว โอเคนะ ก็สนุกดีนะ
นี่ยังร้อนอ่ะ จุดต่อไปคือสะพานลิงที่ขึงระหว่างหน้าผาทั้งสองฝั่ง มีทางเดินแคบๆที่ยาวถึง 50 เมตรเลยนะทุกคน เป็นอีกหนึ่งจุดที่ท้าทายการกลัวความสูงของเราแบบเต็มๆเลยค่ะ
เกี่ยว safety harness
เกี่ยวเสร็จเลยเกี่ยวเสร็จเลยห้ามปลด
เรามาทำอะไรที่นี่
และจังหวะตอนที่อยู่กลางๆเนี่ยทำเอาใจวิวๆเพราะสะพานจะโยกเยกตามลม และจังหวะการเดินจะทำให้สะพานสั่นๆ
อุ้ยอันนี้เหมือนไอ้นี่เลยเป็นสัตว์ เป็นหนู เป็นหนูหูเล็กเห็นป่ะ มีปากด้วย
เออ
ไปต่อกันที่จุดไฮไลท์ของที่นี่ สะพานแมงมุม สะพานที่ถูกออกแบบเป็นตาข่ายขึงอยู่ท่ามกลางหุบเขาสูง มองได้ไกลจนสุดสายตา บอกได้เลยนะคะว่าตรงนี้โคตรเสียว
มันเสียว
จิบจิบ ไม่ไหวแล้วค่ะ
พอเราเห็นภาพสะพานทอดยาวอยู่ตรงหน้า ในระหว่างที่เราเดินมันคือประสบการณ์ที่ยากจะอธิบาย ภาพที่เห็นในกล้องกับสถานการณ์จริงเนี่ยมันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ เหมือนเราเดินอยู่บนฟ้าจริงๆเลยนะ อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสดูสักครั้งค่ะ ทุกก้าวที่เดินทำใจเราเต้นตุบๆเลย ถือว่าเป็นจุดที่ประทับใจมากๆ ได้ทั้งบรรยากาศสุดหวาดเสียว และได้รูปสวยๆกลับไปอวดที่บ้านแน่นอนค่ะ ไปต่อกันอีกจุดหนึ่งที่ทั้งเสียวและเหนื่อยที่สุดในโปรแกรมนี้ การไต่ผาแบบเวียเฟอร์ตาคือการปีนผาในลักษณะที่มีอุปกรณ์ช่วยเหลือติดตั้งไว้ล่วงหน้า เพื่อให้เราใช้ระหว่างที่ไต่ขึ้นไป โดยที่เราจะต้องเกี่ยวตัวล็อก เข้ากับสายเหล็กตลอดการปีนหน้าผา เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะคะ บางช่วงต้องเจอกับหน้าผาที่สูงชัน ที่ข้างล่างเป็นเหวลึก ต่อให้มี safety แต่ถ้าเราพลาดขึ้นมาก็สู่ขิตแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้กำลังกายในการปีนขึ้นไป และต้องใช้สติอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะไม่ลืมคล้องสาย safety บางจุดที่ต้องขึ้นไปมันแคบและชันมากๆ จนรู้สึกว่าเอ๊ะ นี่เรากำลังทำอะไรอยู่นะ
กลับตัวก็ไม่ได้
ไหวไม่แพ้ว
ถอนตัวทันไหมเนี่ย
ไม่ทันแล้ว
มาถึงเส้นชัยบนยอดเขา เป็นความรู้สึกที่สุดยอดมากๆเลยนะทุกคน มันเหมือนกับเราได้รับชัยชนะจากใจตัวเอง ที่สามารถผ่านอุปสรรคต่างๆมาได้ เมื่อมาถึงศาลาชมวิวบนนี้ เป็นสัญญาณบอกว่าเราได้มาถึงครึ่งทางของโปรแกรมนี้แล้วนะ เป็นจุดที่สูงที่สุดของภูผาม่าน สามารถนั่งพัก หรือเดินถ่ายรูปตามมุมต่างๆ ให้หายเหนื่อยก่อนที่จะไปกันต่อนะ
ไหวไหม
ไม่ไหว ได้ไหม ได้ไหมล่ะ
ได้เวลาไปกันต่อแล้วค่ะ จากจุดนี้เราต้องโหนสลิงลงไป เป็นจุดที่โหนสลิงที่สูงที่สุดอีกด้วยนะ น้ำตาแทบไหลเลยค่ะ
ส่งตัวหนู หนูไม่ไปแน่
สู่ความเวิ้งว้างกันเลย
ตอนที่เรายืนตรงจุดปล่อยตัว ก้มลงมองข้างล่าง ใจนี่หล่นลงพื้นไปแล้วนะทุกคน
ครับ อยู่นะ
Okay, let's go.
เขาชิวจัง
มันสูงมาก ข้างล่างเป็นต้นไม้กับผาหิน ที่ดูเล็กนิดเดียว กิจกรรมต่อไปของเราคือการเดิน trekking ในระยะทางประมาณ 600 เมตร
งางฟ้าเหรอวะเนี่ย
ลัดเลาะเข้าไปในป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ เส้นทางเดินจะมีช่วงทางเรียบให้เดินสบายๆ สลับกับบางช่วงที่เป็นเนินหินที่สูงชันพอสมควรเลยนะ ตอนที่เราเดินเข้าไปเรื่อยๆ จะได้ยินเสียงนก เสียงจักจั่นร้องประสานเสียงกันทั่วทั้งป่า และถ้าหากโชคดี อาจจะได้เห็นสัตว์แปลกๆกันด้วยนะ
2 ชั่วโมงยังขนาดนี้ เต็มมันจะขนาดไหน
ป่าไม้ของที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่มากๆ
เป็นไงครับ
พกยากันยุงมาด้วยนะทุกคน ไม่งั้นขาลายกันแน่นอน เดี๋ยวหาว่าไม่เตือนนะ
แล้วดูพี่แมนสิ
ตรงจุดนี้เราจะได้ตื่นเต้นกันเบาๆ กับการเดินบนสะพานสลิง ที่พาดระหว่างต้นไม้เป็นแนวยาว ซึ่งจะโยกเยกเหมือนเราจะร่วงลงพื้นอยู่ตลอดเวลาเลยนะทุกคน
พื้นดีๆมีไม่เดินชอบไต่
ฉันมาทำอะไรที่นี่ เหนื่อยปุด ทำไมมันสั่นวะทำไมมันสั่นจังวะเนี่ย โอ๊ย
แพรวระวังมือหนีบกับเถาวัลย์ เออนะเออนั่นแหละ
น่ากลัวเหมือนเดิมเลย ปล่อยกล้องเลยนะ
โอเคหนึ่ง
ทำไมไม่อัดวิดีโอให้เรา
สอง
พอแล้ว
สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป
หนึ่งสองสาม
เรามากันจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ หลังจากนี้จะเป็นการเล่น zipline ไปตามจุดที่เหลืออยู่
พี่ส่งตัวหนู
พร้อมไหม
ไม่เคยร้อง
หากคุณกำลังมองหาสถานที่เที่ยวทางธรรมชาติ ที่จะมอบประสบการณ์สุดประทับใจให้กับคุณ เราขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ The Rock View Point แค่คุณกล้าที่จะเปิดใจ คุณจะได้อะไรกลับไปแน่นอน ปิดท้ายกับกิจกรรมเบาๆของที่นี่ ด้วยการเดินชมธรรมชาติ ที่เต็มไปด้วยป่าไม้และภูเขาหินปูนที่สวยงาม ในเส้นทางที่ถูกออกแบบมาให้เดินกันได้แบบสบายๆ สามารถเดินชมธรรมชาติได้อย่างใกล้ชิด เส้นทางนี้เปิดให้ใช้บริการฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ถ้าใครมากับครอบครัวที่มีเด็กๆ หรือผู้สูงอายุ ก็สามารถพาเดินชมธรรมชาติในเส้นทางนี้ได้ ใช้เวลาเดินประมาณ 30-40 นาทีเท่านั้นค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ รบกวนกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการเดินทางครั้งต่อไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ